คดีกำนันนกที่โดนแจ้งข้อหาจ้างวานฆ่าสารวัตรแบงค์การกลางงานเลี้ยงที่บ้านตัวเองนะครับล่าสุดปรากฏว่ากำนันนกปฏิเสธทุกข้อหาขอสู้ทุกคดีครับ ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกได้เบิกตัวนายประวีณ จันทร์คล้ายหรือกำนันนกที่ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครคุมไปยังศาลนะครับเพื่อสอบคำให้การคดีที่จำเลยจ้างวานให้นายธนัญชัยหรือว่าหน่องท่าผาใช้อาวุธปืนยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์ตำรวจทางหลวงเสียชีวิตในงานเลี้ยงที่บ้านพักอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ทั้งนี้ศาลได้อ่านและอธิบายฟ้องให้กำนันนกฟังจนเข้าใจและก็ถามว่าจะให้การรับสารภาพหรือจะปฏิเสธปรากฏว่ากำนันนกให้การปฏิเสธยืนยันว่าจะต่อสู้คดีทุกข้อหาศาลจึงนัดตรวจพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายวันที่ 22 เมษายนปีหน้าตอน 9 โมงเช้าครับ